ไม่จบผมไม่ว่าแต่ทำไมพวกคุณมาวุ่นวายกับพวกผมมากมายนี่ ฮะ
คุณธรรมมันถูกกฎดิ รู้จักกฎไหมกฎกติกาเขาเป็นยังไง โอ้ยไม่ต้องมาชี้ไม่ต้องมากฎหมายกับผมเลย
เขาเรียกว่าไอ้พวก มนุษย์
มานี่เลยมานี่
ผมไม่ได้กลัวหรอก
เดี๋ยวไปโรงพักผมรู้ผมไม่ได้กลัว
ปรางกูนะผมไม่กลัวหรอก
ผมก็รู้ ไปโดดไว้ตรงไหนอ่ะ
แต่ผมบอกว่าทำไมพวกคุณมาวุ่นวายอีกมันวุ่นวายอะไรมากมายของแค่นี้
มันไม่แค่นี้หรอกมั่วสุมโควิดอ่ะ
โควิดอะไรพวกผมอยู่บ้านนอกมันไป มั่วสุมอะไร
เราไม่อยู่บ้านนอกตลอดเมื่อไหร่แล้วเข้าเมือง
ไปเข้าเมือง
เราก็เข้าไปอำเภอเข้าไป
ชนใช่ไหมฮะที่ว่าไปโวยวายใส่เจ้าหน้าที่อะนะครับ
อืมอืมอืม อืมอืม ครับ
เรื่องราวเป็นยังไงครับนายครับ
ก็ผมได้รับรายงานจากปลัดป้องกันเมื่อวานว่า ไปจับการพนันเล่นการพนันในพื้นที่ตำบลสำโรงปราสาทนะครับแล้วก็พอเราเข้าไปจับก็มี เจ้าหน้าที่ฝ่ายท้องถิ่นเนี่ยเนาะก็มาโวยวาย ต่อว่าเจ้าหน้าที่นะครับเพราะว่าการพนันนี่ผมไม่ยอมอยู่แล้ว นะครับแล้วก็สถิติการจับกุมของปางค์กู่เยอะมากคือเล่นที่ไหนจับที่นั่น
อืม อืม
จับหมดทุกที่ นะครับจับหมดทุกที่ ดูสถิติปีเดือนที่แล้วนี่เยอะมาก
ครับ
อืม
เราจับเราไม่ยอมปล่อยผมไม่ให้ยอมและกรณีนี้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะตั้งกรรมการ
อืม
สอบข้อเท็จจริง ที่เกิดขึ้นนะครับว่ามันเป็นอย่างไรบ้าง
อืม
นะครับเดี๋ยวผมจะรายงานให้ผู้บังคับบัญชา นะครับได้ทราบเนี่ย
ในเบื้องต้นได้พูดคุยกับ นายกคนดังกล่าวแล้วยังครับพี่
ยังเพราะเมื่อวานมันค่ำแล้วเนาะประมาณ5
อืม
โมงแล้วมั้ง5 โมง5 โมงกว่าแล้ว
อืม
นะครับก็ ฝ่ายป้องกันเขาโทรบอกผมเนาะ
อืม
ผมก็สอบถามนะครับเดี๋ยวผมจะตั้งกรรมการนะครับตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้นะครับเพื่อให้ความกระจ่าง
อืม
ในการปฏิบัติหน้าที่ผมไม่ยอมว่าให้เวลาเราปฏิบัติหน้าที่แล้วให้มีคนใดคนหนึ่งมาอย่างนี้ไม่ได้หรอกนะครับไม่ได้หรอก
อืม อืม
ถ้าผิดก็ต้องได้รับโทษใช่ไหมครับ
นะครับผมไม่ยอมเด็ดขาดนะเนาะ ถ้าผิดก็ต้องว่าตามผิดเนาะถ้าทำไม่ผิดก็ค่อยว่าตาม
อืม
ครับ
ฐานานุโทษเนาะในที่นี้ผมคงจะดำเนินการอย่างนั้น
ครับ ครับ
เนาะ
โทษมันมีอะไรไหมพี่หรือว่าต้องมัน
เดี๋ยวไปดูก่อนนะ
ภาคทันก่อน
มีทั้งทางวินัยอาญาไหมเนาะ
ไปดู ไป ดูว่ามันเข้า
อืม
เขาเข้าข่าย
อย่างไงได้บ้าง
ครับครับได้ครับ
เนาะก็จะเราทำงั้น
ได้ครับ
เออเออ
โอเคครับ